แวนการ์ด V Series Deck Profile
สวัสดีครับ ผมไฟเตอร์ไมวันนี้เราจะมาจัด Deck Profile Dimension Police สายสุดยอดหุ่นยนต์ต่างมิติไดไลเนอร์ที่มาจากชุด VEB 08มาพร้อมกับความสามารถที่เสริมความแข็งแกร่งให้กับเกรด 3 ของเรา มี shield เพิ่มขึ้นอีก 10,000 มาช่วยในการป้องกัน และยังมี skill ช่วยหาของถ้าหยิบการ์ดเกรด 3 ก็จะมีพลังมากยิ่งขึ้น ไปรับชมความแข็งแกร่งของหุ่นยนต์ต่างมิติกันเลย ก่อนเข้าสู่เนื้อหาหลักขอกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ มาเริ่มกันที่ใบแรก สุดยอดหุ่นยนต์ต่างมิติไดไลเนอร์มี skill call ช่องแวนการ์ด unit เกรด3ของคุณทั้งหมดได้รับพลังป้องกันเพิ่มขึ้น 10,000 ช่วยทำให้เกรด3มี shield เพิ่มขึ้น 10,000 นะครับ และยังมี skill active ช่องแวนการ์ด turn ละ 1 ครั้ง counter blast 1 soul blast 1ดูการ์ดเป็นบนสุดของเรา 7 ใบ แสดง normal unit ไม่เกิน 1 ใบ และนำกลับขึ้นมือ จากนั้นสลับกองการ์ด ถ้าคุณแสดงการ์ดเกรด3 unit นี้ได้รับพลังโจมตีเพิ่มขึ้น 20,000 บวกอีก1 cri จนจบ turn เป็น skill ที่ช่วยหาของได้นะครับผม และถ้าหยิบเกรด3ได้ก็จะบวกพลังเพิ่มกันนะครับ สามารถเอามาเล่น combo กับสุดยอดหุ่นยนต์ต่างมิติ ขั้นสูงสุดเกรดไดยูชาได้นะครับผม ถ้าเปิดเจอการ์ดใบนี้ และ turn นี้เรายังไม่ได้ ride อยู่ ก็สามารถทำ combo กับการ์ดใบนี้ได้นะครับ ต่อไปหุ่นยนต์ต่างมิติไดซอรัสมี skill call ช่องแวนการ์ดใน turn ของคุณ unit นี้ได้รับพลังโจมตีเพิ่มขึ้น 5,000 ตามจำนวน damage zone ของคุณ ยิ่ง damage zone ของเราเยอะมากเท่าไหร่การ์ดนี้ก็จะมีพลังมากยิ่งขึ้นนะครับ และยังมี skill auto ช่อง rear guard เมื่อจบการต่อสู้ที่ unit นี้โจมตี ถ้าพลังโจมตีของแวนการ์ดคุณเป็น 35,000 หรือมากกว่า counter blast 1นำ unit นี้เข้าสู่ soul เลือกแวนการ์ดของคุณ 1 ใบได้รับพลังโจมตีเพิ่มขึ้น 10,000 และบวก1 drive จนจบ turn ทำให้แวนการ์ดของเราโจมตีได้ถึง 3 drive นะครับ ต่อไป สุดยอดหุ่นยนต์ต่างมิติขั้นสูงสุดเกรดไดยูชะ มี skill auto ช่องแวนการ์ดเมื่อการ์ดใบนี้ลงสนาม unit แถวหน้าของคุณ 3 ใบได้รับพลังโจมตีเพิ่มขึ้น 10,000 จนจบ turn buff พลังให้กับแถวหน้านะครับ และยังมี skill auto จากมือ เมื่อจบการต่อสู้ที่แวนการ์ดเกรด 3 ของคุณโจมตี ถ้าพลังโจมตีของ unit นั้นถึง 45,000 หรือมากกว่า และ unit นั้นไม่ได้ลงสนามใน turn นี้ counter blast 1 ride การ์ดนี้ในสภาพ stand และ unit นี้ได้รับพลังโจมตีเพิ่มขึ้น 10,000 จนจบ turn เป็น skill ที่สามารถเพิ่ม wave ให้กับแวนการ์ดของเรานะครับ เมื่อพลังโจมตีถึง 45,000 ต่อไป Mass Police Leader Shilbert มี skill call ช่อง rear guard ถ้าพลังโจมตีของแวนการ์ดของคุณถึง 30,000 หรือมากกว่า unit นี้บวก 5,000 บวก 1 critical เป็น rear guard ที่มี skill บวก cri ให้กับตัวเองนะครับ ต่อไป Platinum Age มี skill call ช่องแวนการ์ดใน turn ของคุณ unit นี้ได้รับพลังโจมตีเพิ่มขึ้น 5,000 โจมตีออก 15,000 นะครับ และยังมี skill auto ช่อง rear guard turn ละ 1 ครั้ง เมื่อ unit นี้โจมตีถ้าแวนการ์ดของคุณเป็นเกรด 3 หรือสูงกว่า และมีพลังโจมตีเป็น 30,000 หรือมากกว่า soul blast 1 unit นี้ได้รับพลังโจมตีเพิ่มขึ้น 10,000 และบวก1 cri จนจบ turn เป็น rear guard อีกหนึ่งใบที่บวก critical ให้กับตัวเองได้นะครับ โจมตีได้ถึง2 cri แต่ถ้าเราเล่นกิฟทูแล้วก็จะโจมตีได้ถึง3 cri เลย ต่อไปหุ่นยนต์ต่างมิติไดดากอนมี skill active ช่องแวนการ์ดหรือช่อง rear guard turn ละ1ครั้ง soul blast 1เลือกแวนการ์ดของคุณ1ใบได้รับพลังโจมตีเพิ่มขึ้น 5,000 จนจบ turn เป็น skill ที่ช่วย buff พลังให้กับแวนการ์ดนะครับ และยังมี skill call ช่อง rear guard ถ้าพลังโจมตีของแวนการ์ดถึง 35,000 หรือมากกว่า unit นี้ได้รับพลังโจมตีเพิ่มขึ้น 10,000 โจมตีออก 20,000 นะครับ การ์ดใบนี้ ต่อไป Miracle Dandy มี skill call ช่องการ์ด ถ้าแวนการ์ดของคุณเป็นเกรด 3 หรือสูงกว่า unit นี้ได้รับพลังป้องกันเพิ่มขึ้น 10,000 เป็นใบที่ช่วยป้องกันนะครับผม เป็น shield 15,000 นะครับ ต่อไป Magical Police Q มี skill auto ช่องแวนการ์ดหรือช่อง rear guard เมื่อการ์ดใบนี้ลงสนามทิ้งมือของเรา 1 ใบ แวนการ์ดของคุณ 1 ใบได้รับพลังโจมตีเพิ่มขึ้น 10,000 จนจบ turn เป็น skill ที่ช่วย buff พลังให้กับแวนการ์ดนะครับผม และยังมี skill auto ช่อง rear guard เมื่อแวนการ์ดของคุณโจมตี ถ้าพลังของ unit นั้นถึง 30,000 หรือมากกว่า counter blast 1จั่วการ์ด1ใบ เป็นใบที่ช่วย buff พลังให้กับแวนการ์ดและเป็นใบฟาร์มในเวลาเดียวกันนะครับ ต่อไป หุ่นยนต์ต่างมิติไดเบรฟมี skill active ช่องแวนการ์ดหรือช่อง rear guard turn ละ 1 ครั้ง soul blast 1แวนการ์ดของคุณ 1 ใบได้รับพลังโจมตีเพิ่มขึ้น 5,000 จนจบ turn skill เหมือนกับไดดากอนนะครับ และยังมี skill auto ช่อง rear guard ถ้าแวนการ์ดของคุณโจมตี hit แวนการ์ดของฝ่ายตรงข้ามนำ unit นี้เข้าสู่ soul จั่วการ์ด1ใบ ต่อไปหุ่นยนต์ต่างมิติไดมาริเนอร์มี skill auto ช่อง rear guard เมื่อลงสนาม soul blast 1เลือกแวนการ์ดของคุณ 1 ใบ ในการต่อสู้ที่ unit นี้โจมตี ในขณะที่คู่แข่งทำการ call guardian ลงช่องการ์ดหากไม่ call พร้อมกัน 2 ใบหรือมากกว่า ก็จะไม่สามารถทำการ call ได้ เป็นการที่ช่วยขอการ์ด 2 ใบนั่นเอง ต่อไปเป็น trigger นะครับ ใบแรกหุ่นยนต์ต่างมิติไดแบทเทิลเป็น critical trigger นะครับ ต่อไปหุ่นยนต์ต่างมิติไดเลเซอร์เป็น critical trigger ต่อไปไดมอนด์เอสเป็นดอพิทักษ์นะครับผมเป็นดอ PG ต่อไปหุ่นยนต์ต่างมิติโกเลสคิวเป็น heal trigger และตัวเริ่มลิตเติ้ลฮีโร่ดาโกคิดเมื่อถูก ride ทับจะได้จั่วหนึ่งใบ ต่อไปไปชม test combo กันเลยครับ
เข้าสู่ช่วง test combo กันเลยครับ ผมจะเริ่มจากช่วง ride เกียร์3กันเลยครับผม ผมจะ ride เป็นสุดยอดหุ่นยนต์ต่างมิติไดไลเนอร์นะครับผมเป็นตัวหลักของเรานะครับฟอส ในกรณีนี้นะครับผมถ้าสมมติว่าเราเจอ deck ที่เป็น Accel หรือ Force กันเองนะครับผมจะแนะนำเป็น Gift 2เลยครับผมเพื่อ เราจะได้ปิดเกมไวยิ่งขึ้นนะครับ ถ้าเราเล่น Gift 2ไดไลเนอร์ก็จะตีได้ถึง3 cri เลยนะครับผม หรือว่าถ้าเราวางช่อง rear guard แล้วเราเล่นเป็นแพทินัมเอ็ดอยู่ที่อยู่ช่อง rear guard ก็จะบวกอีก1 cri นะครับผมบวกหมื่นบวก cri ถ้าแวนการ์ดของเราถึงพลังถึง 30,000 เพราะว่าถ้าเล่นไดไลเนอร์กด skill counter blast 1 soul blast 1ครับ เปิด 7 ใบ แล้วก็หยิบ normal 1ใบกลับขึ้นมือนะครับผม ถ้าหยิบเกียร์3ก็จะบวก 20,000 บวกอีก1 cri พลังก็ถึง 33,000แล้วครับผม ก็สามารถเล่นเป็นแพทินัมเอทได้ครับผม ก็โจมตี3 cri เหมือนกันครับผม แต่ว่า เราจะเล่นเป็น force 1แล้วกันครับผม ที่แวนการ์ด ว่าเราจะเล่น combo คู่กับสุดยอดหุ่นยนต์ต่างมิติขั้นสูงสุดเกรดไดยูชานะครับผมเพราะว่าใบนี้ต้องใช้พลังแวนการ์ดถึง 45,000 ถึงจะสามารถนำใบนี้จากมือมา ride ได้นะครับผมถ้าใน turn นั้นยังไม่เคย ride อยู่ครับผม ช่วงต้นเกมก็จะเล่นเป็นไดไลเนอร์ก่อนครับ force ที่แวนการ์ดก็ skill ของไดไลเนอร์ครับผม counter blast 1 soul blast 1ครับ เปิดการ์ดใบบนสุด7ใบ จะหยิบเกียร์3นะครับผมแล้วก็บวก 20,000 บวกอีก1 cri ครับผมจะหยิบเป็นไดซอรัสนะครับผม การ์ดใบนี้มีความสามารถบวกไดให้กับแวนการ์ดได้นะครับ บวก 20,000 บวกอีก1 cri ครับผม เท่านี้ไดไลเนอร์เราก็จะโจมตี 43,000 2 cri แล้วครับผม เราสามารถเล่นหุ่นยนต์ต่างมิติไดซอรัสได้เลยนะครับผมเพราะว่าเราจะมาช่วยในการบวกไดให้กับแวนการ์ดมีโอกาสได trigger ได้ดียิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ถ้าพลังเราถึง 30,000 หรือมากกว่าสามารถเล่นชิลเบิร์ดได้เหมือนกันนะครับผมเพราะว่าการ์ดนี้บอกว่าถ้าแวนการ์ดของเราพลังถึง 30,000 หรือมากกว่าจะบวก 5,000 บวก1 cri นะครับผมจะโจมตี 18,000 2 cri นะครับ หรือว่าจะเป็นแพลตินัมเอ็ดก็ได้นะครับผมแต่ผมจะเล่นเป็นชิลเบิร์ดแล้วกันครับผมไม่มี cost เลยครับผมเป็นแค่ skill con บวก 5,000 ครับผมแล้วก็บวกอีก1 cri ครับ จะเล่นแค่นี้เลยครับผมก็เอาไดสลัดโจมตีก่อนเลยครับ skill ของไดสลัดครับผมเมื่อโจมตีเสร็จ counter blast 1ถ้าแวนการ์ดพลังถึง 35,000 นะครับนำใบนี้เข้าสู่ soul ครับผม แวนการ์ดจะบวก 10,000 และบวก1ได้นะครับ โจมตี 52,000 3ได้แล้วครับผม และ2 cri ด้วย โจมตีไปที่แวนการ์ดเลยครับผม3ได้เช็ค ปึ๊บ heal trigger ฟื้นฟู ส่งพลังให้กับ ชิลเบิร์ด second check ครับผม critical trigger โอ้โหแต่ว่าในกรณีนี้ผมว่าเขาไม่น่าปล่อยแน่นอนผมขอ keep พลังให้กับชิลเบิร์ดเลยแล้วกันครับบวกคีแล้วก็บวกพลัง ใบที่3ครับ เป็นชิลเบิร์ดอีก1ใบครับผม combo ช่วง ride แค่3รอบแรกก็จะมีประมาณนี้นะครับผมไดไลเนอร์ก็จะมี skill อีก skill หนึ่งนะครับที่ทำให้เกียร์3ของเราครับผม มี shield เพิ่มขึ้น 10,000 นะครับก็สามารถเป็นการ์ดหมื่นได้นะครับผม เข้าสู่ช่วง combo ท่าปิดกันเลยครับเข้าสู่ช่วง combo ท่าปิดกันนะครับผม ผมจะไม่ ride นะครับเพราะว่าเราจะกด skill ของ สุดยอดหุ่นยนต์ต่างมิติขั้นสูงสุดเกตไดยูชานะครับผมทำให้แวนการ์ดของเราเพิ่มรอบตีได้นะครับกด skill ของไดไลเนอร์เลยครับเหมือนเดิมเลย counter blast 1 soul blast 1ครับ เปิดการ์ดใบบนสุด7ใบของเราครับผม หยิบเป็นไดสลัดได้นะครับ จากนั้นผมจะลงเป็นไดโซลัสนะครับผมใบบวกไดเหมือนเดิมเลย แล้วก็ลง rear guard บวกคีไว้สัก1ใบนะครับแพทินัมเอชนะครับผมรอบนี้ แล้วก็ลงเป็นเกรด1 Magical Police Q นะครับผมมี skill ทิ้งมือของเรา1ใบครับ ผมขอทิ้งเป็นไดดากอนแล้วกันครับผม แล้วก็บวกพลัง vanguard 10,000นะครับผม เท่านี้ vanguard ของเราก็มีพลังถึง 53,000 เลยนะครับ ก็จะสามารถกด skill ของเกรดไดยูชาได้นะครับผมแล้วผมก็จะลงเป็นหุ่นยนต์ต่างมิติไดมาริเนอร์นะครับ soul blast 1ใบครับผม ชี้ vanguard 1ใบครับผม ในขณะที่การ์ดใบนี้โจมตีฝ่ายตรงข้ามต้องป้องกัน2ใบขึ้นไปนะครับ แล้วก็ลงไดเบฟมาต่อ boost เลยครับผมแค่นี้แหละครับจะโจมตีแล้วครับผม ผมจะเอาไดไลเนอร์โจมตีก่อนเลยครับ ไม่ต้อง boost ก็ได้นะครับผมโจมตีแค่นี้ก็ 53,000แล้วนะครับ2คลิช่วงบวกไดเราก็จะเล่นคู่กับเกรดไดยูชาได้นะครับผม ไดเช็คเลย critical trigger ครับผมคีพลังให้กับไดโซลัสนะครับผม ปึ๊บ second check ครับผมเป็นเกรด1ครับ จากนั้น skill ของเกรดไดยูชาครับผมจากมือ ถ้าใน turn นี้เรายังไม่ได้ ride อยู่ครับผม counter blast 1 ride การ์ดแบบนี้ครับผม พลัง vanguard เมื่อกี้ต้องถึง 45,000 ขึ้นไปก่อนนะครับผมถึงจะสามารถกด skill ได้ เมื่อกี้ไดไลเนอร์โจมตีถึง 53,000 แล้วนะครับ ride ครับผม force ให้ข้างนี้แล้วกันครับ จากนั้น ride มาจาก skill จะบวกอีก 10,000 นะครับผม แล้วก็เมื่อการ์ดนี้ลงสนามนะครับผมแถวหน้าของเรา3ใบจะบวก 10,000 นะครับ บวก 10,000 combo ช่วงท่าปิดของ Dimension ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมเราก็สามารถเอาไดโซลัสโจมตีเพื่อบวกไดให้กับ vanguard ได้ และให้ Platinum Edge รับไดได้นะครับผม แล้วก็ถ้าเราเล่นเป็น Gift 2เราก็จะมีไดเบฟ แล้วก็ ไดดากอนนะครับผมที่ช่วยปั๊มพลังให้กับ vanguard ได้ แล้วก็มี Magical Police ด้วยนะครับผมที่สามารถปั๊มพลังให้กับ vanguard ได้นะครับ เล่น Gift 2ก็กดดันเหมือนกันนะครับผม
ถ้าชอบคลิปนี้ก็คอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ อ่านทุกคอมเมนต์สำหรับวันนี้ไฟเตอร์ไม้ขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ